มาครับทุกคนมากินก๋วยจั๊บกันนะครับช่วงกินเจก็กินก๋วยจั๊บได้แต่เป็นก๋วยจั๊บเจนะครับพอดีว่ากี้ผ่านไปแถวลาดดำเนินนะครับทุกคน จะไปร้านป้าติ๋มอาหารตามที่ตักแกงอะครับแต่ว่าเขาหยุดช่วงเจกี้ก็เลยอ่ะ นะครับได้ก๋วยจั๊บเจมากิน อืม อร่อยมากคือนั่งกินที่หน้าร้าน <coughs> นั่งกินที่หน้าร้านไปแล้วครับแล้วมันแบบอร่อยก็เลยซื้อกลับมา2ถุงนะครับเนี่ย อืม รสชาติคือแบบ คือได้แบบได้เลยอะครับ อืม ร้อนๆครับเอามาอุ่น เนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยมันคืออะไรครับโปรตีนเกษตรทอดเหรอครับทุกคนหรือคืออะไรอร่อยมาก กรอบๆร้อน เดี๋ยวนี้อาหารเจอร่อยเยอะมาก น้ำเขาจะแบบมีความ เขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบความเข้มข้นเนาะมันก็จะจางๆลงจากน้ำปกติอยู่ประมาณสัก 70% อ่ะเหลือประมาณ 70% ครับ มีเห็ดหอม ลูกชิ้นเจอันนี้น่าจะเป็นพวก เผือกทอดไหมครับ ดูสิทุกคนน่ากินมาก เผือกทอดเจ อร่อยมาก เดี๋ยวชื่อร้านให้ครับ นี่ทุกคนนายง้ำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับทุกคน อันนี้อร่อยจริง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมดช่วงเจเขาขายเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดากี้ว่ากี้จะไปลองชิมดู ทำไมเขาทำเจได้อร่อยนะลูกชิ้นปกติเขาน่าจะอร่อย ไว้ก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก อยู่แถวแถวข้าวสารครับ โรยพริกไทยเยอะๆชอบครับ ให้มันแบบโล่งๆ เผ็ดหอม หวานอร่อยมาก <coughs> พริกไทย <coughs> โอ้ย วางยาตัวเอง ไปจับเจนะครับ เส้นหนุบหนุบ คือมันอร่อยทุกอย่างเลยครับ ซุป เครื่องที่ใส่มา ที่โรยๆมามันจะมีเหมือนเป็นพวก เล็กๆน้อยๆเครื่อง <coughs> แกงเครื่องเทศของเขาอ่ะ มันใส่มาแล้วมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวจริงๆก๋วยจั๊บจริงๆครับ อันนี้เหมือนไส้หมูไหม แต่กี้คงไม่ได้กินก๋วยจั๊บแบบไม่ใช่กินเจทั้งเทศกาลนะครับ น่าจะประมาณ6 วันครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีงานภารกิจต่อ แต่รู้สึกว่า ปีหลังๆมาที่กี้กินเจเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกลำบากแล้วนะครับทุกคนทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยมันเอื้อต่อเรามาก อีกทีหนึ่งก๋วย ลูกชิ้น มันเป็นเหมือนเผือกที่มีกลิ่นของเครื่องเทศหน่อยๆไม่แน่ใจว่ามันเป็น ขิงอ่อนหน่อยๆปะ แต่ซื้อกับร้านที่เขาทำ เป็นประจำอย่างเงี้ยก็เราก็ มั่นใจได้ครับว่าแบบ เจไม่แตกอย่างแน่นอน แต่จริงๆนะไม่ถึงถ้าเกิดใครจะทำแบบไม่ได้เคร่งมากกี้ว่ามันก็เป็นบุญเหมือนกันนะครับเช่นแบบว่าแค่ละเนื้อสัตว์ ก็โอเคแล้วนะในช่วงของเทศกาล แต่ถ้าเกิดทำได้แบบว่าเป๊ะๆไม่กระเทียมไม่น้ำปลาไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดีกว่าคือละทั้งหมดเลย ร้อน ไม้แผ่นยาวๆอันนี้คืออะไรครับทุกคน ฟองเต้าหู้ทอดเหรอครับ อร่อย คนต่อคิวซื้อเขาเยอะมาก กินเจก็อร่อยได้ แต่นอกจากการปฏิบัติทางกายเนาะทุกคนเนาะ การปฏิบัติทางใจที่ว่ามันถึงว่าเป็นสิ่งที่สำคัญพอๆกันเลยนะ รักษาศีล กายวาจาใจให้เรียบร้อย จริงๆการไม่กินเนื้อสัตว์มันก็แค่ศีลข้อเดียวไม่ฆ่าสัตว์ แต่อย่างอื่นถ้าเกิดเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยโหก็เท่ากับว่าเราทำบุญได้แค่ 25% 20% ถ้าเราทำได้แค่การรักษาแค่การกิน การกินอาจจะสองข้อเนาะสัก 40% เรื่องของการไม่ดื่มสุราด้วยแต่อย่างอื่นเราต้องปฏิบัติเอาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่มารับชมการกินก๋วยจั๊บเจกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอาหารปกติแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย